ฟ้าทิชมพู
อ่านะครับจากทมอเตอร์ประโคนชัยครับ
บ้า
อ่านะครับและแล้วหนุ่มจูก็มาครับมามานี่ถามอาการก่อน ว่านั่งมานั่งตรงนี้ห้ามใกล้กัน ห่างกันสองเมตรครึ่งมานี่ ตรงนั้นแหละ
ครับ
อ่ะมันย้อนแสงหน่อยนั่งลง อ่ะเป็นยังไงบ้างครับได้ยินว่าโดนไวรัสโจมตี
ก็ ก็
<laughs> อ่ะเป็นยังไงบ้างครับบอกมา
ก็ ก็ ลงปอดครับแต่ว่าก็หาย
เพราะว่าทำไมถึงหายเพราะว่า
หมอหมอให้กินยาตามที่หมอบอกครับ
อืมแล้วแล้วแล้วเองได้โดนไปไปโรงพยาบาลไหม
โดนครับนอนโรงพยาบาลเจ็ด
กี่คืน
แปดแปดคืน
แปดคืนแล้วก็มากักตัวที่บ้านอีกกี่คืน
อีกเจ็ดวันครับ
เออแล้วนี่มาที่นี่มาทำไมเนี่ย
มาดูอะไรหน่อยเดี๋ยวมีสักอัน
<laughs> เออแต่ไม่เป็นไรปลอดภัยแล้วเนาะ
ปลอดภัยแล้วครับ
ครับผม
ขโมยตังค์หมอมา
โดนโควิดนึกว่าความหล่อจะหายไป แต่ก็
มาใส่ตะแกรงนี่นานไหม
แต่ก็ยังเหมือนเดิม
สองโมงนะจะไป
ไม่นานไม่นาน
มันจะเอารถไปทำงาน สองโมง
พรุ่งนี้ให้จอนเอาไปใส่ใช่ไหม คือใส่นี่
ใส่เดี๋ยวนี้แหละ
อ๋อ ไอ้ไอ้บุญห่อใส่ตะกร้าหน่อยครับ
เปลี่ยนเหล็กด้วยนี่เปลี่ยนขามัน
เอ็งไปติดมาจากใคร
ติดจากเพื่อนในห้องครับ
เพื่อนในห้องไปเอามาจากไหนไปไปไหนบ้างทีนี้
เอาเอามาจากรุ่นพี่
นี่
ครับ
อ๋อมันโตๆกันเนาะเออแล้วก่อนที่รู้ว่าติดมีอาการเป็นยังไงบ้างวันแรกมีอาการไหม
มีเกือบตาย
เป็นยังไง
หายใจไม่ได้
มัน
หายใจทางปากเอา
นี่ ทางจมูกไม่ได้เลย
ไม่ได้
อันนี้คืออาการวันแรก
แล้วก็ตัวร้อน
แล้วก็ตัวร้อนเป็นไข้แล้วยังไงอีก
ก็ มีแค่นี้แหละ
แล้วแล้ว มีแรงหรือว่าหมดแรงเว้ยบอก
หมดหมดแรงเลยเดินไม่ไหวเดินก็ล้มเลย
เรา นี่ นี่ เหมือนว่าจะตาย
มันก็จะตายแต่ก็ไม่ตาย
เออ เออเสร็จแล้วก็ ทำไมถึงได้ไปหาหมอหมอมารับหรือว่าให้คนไปส่ง
ไปหาเองเลย
เดินไปขับรถไป
ขับรถไปเลย
คนเดียว
ไปกับแม่
อ่าแล้วแม่เป็นไหม
เป็น
นานเป็น
แม่ก็หายแล้ว
แม่ติดจากเราเองอ๋อครับ นะครับนี่โควิดนะครับ ไม่มีใครอยากเป็นแต่มันก็มาหาเราเองบาง
คนก็นั่งเยอะก็ติดอยู่อันนี้
เออ เออธรรมดาเนาะเออแต่นี่ก็ปลอดภัยแล้วเนาะแล้วฉีดกี่เข็มแล้วนี่
ฉีดเข็มเดียวเดี๋ยวจะไปฉีดอีก
อ๋อ เออโอเคครับปลอดภัยก็สบายดีแล้ว ต่อไปรู้วิธีป้องกันคือแมสตอนนั้นได้ใส่แมสไหม
ใส่ใส่ทั้งวันเลย
เออแต่มันติดยังไงเนาะไม่เข้าใจเนาะ
มันเดินไปมั่ว มันเดินไปอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็เดินมาอีกคนหนึ่ง
นี่ อ๋อมันติดเนาะ เออ
แต่ว่าติดติดแค่สามคนในห้อง
ไม่ไม่ติดหมด
ไม่ติดหมด
เออมันมันเป็นยังไงเนาะ
ไม่รู้มันจะติดก็ออกเลย
อืมอืมอ่าถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตของจูเนียร์นะครับ ไหนลอง
รอดได้ครับ
ไอ้เหี้ยยา
โควิดเอาไม่ลงครับ
ไอ้เหี้ย โควิดไม่สามารถที่จะทำอะไรจูเนียร์ได้นะครับอืม
มันจะยากตอนกลับเลยตอนเขาจากนู่นจากนู่นเดี๋ยวพวกนั้น
พอลองไปเอาไอ้ไอ้ตัวเติมลมมาหน่อยสิเอาให้พวกนี้ดูสิเวลาออกทริป ไปเอาตัวเติมฮะ
ใช่ไหมนี่ใช่ไหมนี่
อ่ะกลับแล้วเนาะ ครับ วันนั้นเห็น พี ซี เอ็กซ์ มาประมาณห้าหกคันใช่ไหม เออ
แล้ววันที่เมื่อวาน
อ่าเดินทางปลอดภัยครับ